Man of the Match ของเรานะครับฝั่ง Blue Team และไปต่อกันเลยนะครับกับ Man of the Match
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงที่ทุกท่านกำลังรอคอยกันนะคะ และรวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะ ที่จะรอคอยกับช่วงนี้ นั่นก็คือการเชิญตัวแทนผู้จัดการทีมและกัปตันทีมสี Red Team นะคะ ขึ้นมารับถ้วยรางวัลค่ะ
ครับเรียนเชิญเลยนะครับ และถ้าพร้อมแล้วครับ ทีมที่ชนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาเฮไหมคะเอาเฮไหม เฮไหมคะ เฮหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 โอเคไหมคะ ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านค่ะ ดาราอยู่สัมภาษณ์ก่อนนะคะดาราอยู่สัมภาษณ์ก่อนนะคะ ขอสโลแกนเพลงสีแดงหน่อยค่ะ ขอยืนขอถ่ายภาพหน่อยค่ะ หนึ่งสองสามน้ำเงินสัมภาษณ์เลยค่ะ แดงขึ้นน้องฟุกขึ้นเลยค่ะ
ไม่ทันแล้ว
สัมภาษณ์ไหม เอาคุณ อ่ะ น้ำเงินอย่าเพิ่งกลับนะคะรอแป๊บนึงค่ะ
เอาโดรนมาอยู่ตรงนี้อีก อุ๊ยนั่งให้ถ่ายเลยอ่ะ
อันนี้
แล้วโดรนก็มาอยู่ใกล้ๆฉัน เอ้าไม่หันมาเลยอ่ะ น้องเร็ว น้องเร็ว พี่ป๊อป พี่ป๊อป โหโยนเลยอ่ะพี่ทางนี้ก็ได้
อะไรถ่ายอะไรอ่ะอันนั้น
แก๊งนักร้องอ่ะ